เมื่อวานในทาง ที่มีประเด็นที่ตอบคำถามเนี่ยเพราะว่ามีภาคประชาชนในจังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่สายเนี่ยเขาก็ไป เคลื่อนไหวกันนะครับมาเรียกร้องในประเด็นที่คุณอธิยาเล่าให้ฟังนั่นแหละนะครับว่า ให้ประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินทันทีเพื่อจะได้ที่จะสามารถหางบประมาณมาช่วยเหลือประชาชนได้เช่นอุปกรณ์ป้องกันฝุ่น PM 2.5 หน้ากากอนามัยยาเวชภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับคือเอาว่ากันตรงๆเนี่ย คนเขาก็อยากจะเห็นมาตรการอะไรที่มันเข้มข้นมากขึ้น นะมีรายละเอียดมากขึ้น
คือเวลาเราดูข่าวนะที่มีการขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนในประเทศเนี่ยนะคะอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเราก็ต้องทำของเราให้ดีเนี่ย
ครับ
คือมันก็จะมีอะไรอ่ะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพของตนเองสวมใส่หน้ากากอนามัยงดออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นนะคะปิดประตูปิดหน้าต่าง
ฮะ งดเผา
งดเผาแล้วก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นขอให้เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจตราขอความร่วมมือเรื่องของการงดเผาคืออันนั้นเนี่ยเราเห็นมาตรการเหล่านี้มาโดยตลอด
ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่า มันเหมือนยังแก้ไม่ได้ อย่างดูจังหวัดเชียงรายเนี่ยซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเราต้องทำของเราให้ดีที่สุดก่อนเพราะว่าสถานการณ์ภายนอกประเทศเราไม่สามารถควบคุมได้คำถามมันก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันว่าแล้วในพื้นที่จังหวัดนี้หรือพื้นที่โดยรอบเนี่ย เราได้มีมาตรการได้เข้มข้นขนาดไหนอย่างไร